วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าล็อกปะทะฮาเราใช่ไหมก็ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยแล้วก็ถ้าใครอยากหาอ่านนะครับก็แอปมังงะพัดสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเนาะหน้าปกในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าทางด้านตัวของยามาโตะเนี่ยกำลังจะกลับจากหลุมศพของโจรสลัดผู้ผดุงความยุติธรรมที่หลับไหลอยู่ที่ลิงโกะนะครับและเราเนี่ยจะได้เห็นชื่อที่มันติดอยู่ป้ายหน้าหลุมศพนี้ว่าโคซึกิโมเลียนั่นเองนะครับก็มีการวิเคราะห์ต่างๆนานาว่าโมเลียอาจจะเป็นหนึ่งในตระกูลโคสกิหรือว่าเป็นหนึ่งในตระกูลเดี่ยวโอเด้งก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับส่วนในเนื้อเรื่องเนี่ยเปิดมาที่ทะเลแห่งหนึ่งที่เรือของโรเจอร์นั่นก็คือโอโลแจ็กสันมีคนเนี่ยได้บอกโรเจอร์ไว้ว่าเฮ้ยกัปตันกัปตันโรเจอร์มีข่าวว่าแช็กกี้เนี่ยได้ไปเปิดร้านที่เกาะโจรสลัดฮัจิโนสึนะเห็นว่าความนิยมเนี่ยท่วมท้นเลยแหละกัปตันเราจะไปดีไหมโรเจอร์เนี่ยยืนหน้าบูดอยู่นะครับแล้วพวกเหล่าลูกน้องเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าตอนแช็กกี้สละบัลลังก์เนี่ยไอเราก็เซ็งกันแย่เลยเนาะเพราะว่านึกว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้วนะแล้วคนที่ชื่อดอนกิโน่นะครับที่มีตำแหน่งเป็นนายท้ายเรือใช่ไหมเขาก็เลยได้บอกว่าในเมื่อรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็แวะไปเยี่ยมกันเถอะกัปตันและคนที่เป็นมนุษย์เงือกที่ชื่อซันเบลนะครับเขาก็ได้บอกโรเจอร์ไปเหมือนกันว่ากัปตันแต่เกาะโจรสลัดนั่นมันถิ่นของล็อกนี่นาเราจะไปเหรอและเราจะได้เห็นว่ากาบันเนี่ยมาคุยกับเลลี่ใช่ปะกาบันได้บอกว่าเลลี่ฉันสังเกตเห็นนะเฟ้ยว่าหลังจากที่พวกนายสองคนไปคุยกันในห้องกัปตันแล้วโรเจอร์ก็อารมณ์บูดแบบนี้มาตลอดเลยเลลี่เองก็ยังไม่ตอบทันทีนะจนกาบันเนี่ยเขาเลยได้ถามว่าพวกนายคุยเรื่องอะไรกันนะเลลี่เลลี่ก็เลยบอกเปล่าไม่มีอะไรสักหน่อยแต่ก็ตัดมาที่อดีตที่เลลี่เขาคุยกับโรเจอร์เนาะเลลี่เนี่ยเขาได้บอกกับโรเจอร์ไว้ว่าฉันตั้งใจจะปิดเป็นความลับกับทุกคนจริงๆแต่ขอบอกแค่นายคนเดียวก็แล้วกันนะโรเจอร์ตอนที่เราสู้กับกลุ่มโจรสลัดคุจาก่อนที่จะมีข่าวสลัดตำแหน่งของแช็กกี้นะซึ่งโรเจอร์ก็เลยแทรกขึ้นมาว่าฉันก็สังเกตเห็นอยู่แล้วว่าสีหน้าของชาคุยาคุดูทรมานเหมือนเธอป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวออกจากตำแหน่งทำเอาฉันเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพหล่อนแทบแย่เลยนะเลลี่นี่เจ้าหล่อนเนี่ยให้ของแบบนั้นกับนายตอนที่สู้กันงั้นเหรอเลลี่เลลี่เองเขาเลยได้สวนมาว่าอืมฉันเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะบอกกับนายยังไงดีนะโรเจอร์เขาเลยได้บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่จดหมายรักแล้วมันจะเรียกว่าอะไรกันล่ะฟ้าซึ่งจดหมายเนี่ยมันได้มีการเขียนไว้ว่ามารับฉันหน่อยนะชาคุยาคุโรเจอร์ก็เลยหันกลับไปด่าเลลี่เนาะว่าแล้วนายก็ไม่สนใจเลยสักนิดเนี่ยนะเลลี่เขาเลยได้บอกเปล่าเปล่าถ้าบอกว่าไม่สนเลยนี่มันก็จะดูเหมือนโกหกไปหน่อยนะโรเจอร์แต่ฉันเนี่ยไม่อยากจะไปผูกมัดกับใครนะโรเจอร์มันก็เลยบอกแต่ฉันอยากผูกเว้ยเลลี่แล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับโรเจอร์เขาเลยได้บอกว่าทุกคนฉันเนี่ยไม่ถอดใจหรอกนะเฟ้ยซึ่งลูกน้องเนี่ยเขาเลยได้บอกเป็นอะไรไปเนี่ยกลับมาล่าเริงอีกแล้วเหรอโรเจอร์ซึ่งโรเจอร์เขาก็เลยได้บอกว่าการปล้นชิงเนี่ยมันคือวิถีของโจรสลัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอยากได้อะไรก็แค่ไปชิงมาซะก็จบเรื่องใช่ไหม พวกแกทั้งหลาย แล้วหลังจากนั้นลูกน้องเนี่ยเขาเลยได้ถามว่าที่พูดมาเนี่ยหมายถึงแช็กกี้สินะโรเจอร์เขาเลยได้บอกว่าใช่แล้วแถมที่นั่นเนี่ยมันยังเป็นเกาะของล็อกซะด้วยทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่าเทียมกันไปแย่งชิงกันโลดและแชงเองเขาเลยได้บอกว่าหิวแล้วอ่ะคุณม้าขอข้าวหน่อยสิซึ่งคุณม้าเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าทำไว้แล้วกินให้เต็มที่เลยนะแชงก็ตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเวลาเนี่ยผ่านไปเล็กน้อยก็คือ สี่สิบ ปีก่อนที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนะครับก็มีการพูดคุยกันแหละนะว่าใจร้อนจริงเลยนะกาลิงการประลองคราวก่อนเนี่ยมันเพิ่งจะจบไปเองนี่จะรีบไปไหนซึ่งแกลิงเนี่ยน่าจะโต้ตอบกับเหล่าพวกห้าผู้เฒ่านะว่าครับบังเอิญระหว่างภารกิจอื่นๆเนี่ยผมได้แวะไปพักที่เกาะนั้นมาเป็นระยะเวลาสั้นๆที่นั่นเนี่ยเป็นประเทศนอกสังกัดของรัฐบาลโลกที่มีวัฒนธรรมแปลกแยกจากดินแดนอื่นมากผมลองเสนอให้เข้าร่วมรัฐบาลโลกดูแล้วแต่พวกมันเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือเลยตัวเกาะมีทรัพยากรมหาศาลหากยึดมาได้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ดีต่อพวกเรามากกว่านะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยผมก็ยังพบบางอย่างที่เหลือเชื่อเข้าให้แล้วเป็นการค้นพบที่ไม่คาดฝันเลยจริงๆนะผมเนี่ยมั่นใจเลยว่านายท่านเนี่ยจะต้องยินดีกับมันอย่างแน่นอนผมจึงเห็นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเสนอให้ก็อดวัลเล่เนี่ยเป็นสถานที่จัดประลองในอีกสองปีให้หลังหลังจากนี้นะครับแล้วก็ได้มีการแนะนำตัวไปแล้วว่าภาคีอัศวินเทพตระกูลฟิกาแลนด์ใช่ไหมเซนกาลิงใช่ไหมก็ขึ้นเป็นห้าผู้เฒ่าในภายหลังเนาะอย่างที่เรารู้กันดีแล้วก็จะตัดมาที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึมาที่บาร์ต้มตุ๋นของแช็กกี้นะครับก็มีคนเข้าแถวยาวเหมือนเดิมแหละก็มีคนบ่นมาว่าเข้าแถวให้มันดีๆหน่อยสิฟ้าก็มีคนบ่นต่อว่าแพงขนาดนี้เลยงั้นหรอเงินไม่พอจ่ายแน่เลยซึ่งน่าจะเป็นแช็กกี้แหละได้บอกว่างั้นก็มาหลังร้านมาทำงานใช้หนี้ฟรีไปสองปีซะเถอะนะแล้วก็แช็กกี้เนี่ยมาคุยกับลูกค้าคนหนึ่งโดยที่ลูกค้าคนนี้บอกว่าเรามาจากนอสบูเลยนะได้ยินมาว่ามีวิสกี้อร่อยๆให้ดื่มเหรอจ้าแช็กกี้จ้าแล้วก็ยังได้ข่าวมาอีกว่ามีเมนูตุ๋นของแช็กกี้ทีเด็ดสุดๆไปเลยนี่นาขอมาหนึ่งที่หน่อยซิซึ่งแช็กกี้ก็เลยบอกปากหวานนะเราเนี่ยดีใจจังเลยนะแต่ฉันไม่ทำอาหารให้กับคนอย่างพวกนายหรอกนะยะซึ่งเหล่าโจรสลัดแถวนั้นเนี่ยคือไม่ได้สนใจแล้วว่าแช็กกี้มันจะพูดอะไรใช่ไหมแต่ก็ยินดีทุกคำที่แช็กกี้พูดออกมานะครับแม้แต่เชฟเองเนี่ยก็ยังพูดออกมาเลยว่าคุณแช็กกี้ถั่วต้มสูตรพิเศษของผมได้เลยครับแล้วก็นี่วิสกี้เราหมดแล้วนะซึ่งแช็กกี้ก็เลยสั่งมาว่าเออเอาเหล้าถูกๆมาก็ได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยวิสกี้สุดหรูซึ่งขนาดบริการแย่แบบนี้พวกเหล่าโจรสลัดที่มาต่อคิวเนี่ยก็ยังบอกว่าบริการแย่แบบนี้แต่พี่ก็ปลื้มนะแล้วก็แช็กกี้เนี่ยหันมาคุยกับโต๊ะของล็อกใช่ไหมแช็กกี้เขาเลยได้บอกว่าเป็นอะไรไปนะคุณล็อกหน้าตาอิ่มเอบเชียวนะหัวใจไปอยู่กับสาวคนไหนหรือเปล่าถ้าแบบนั้นเนี่ยฉันเหงาแย่เลยนะล็อกเองมันก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เนาะบิ๊กมัมเองก็เลยแซวมาว่า เซนส์ของผู้หญิงนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยใช่ไหมล่ะล็อกล็อกเองเนี่ยก็เลยด่าไปว่าหนวกหูนะบิ๊กมัมหุบปากไปเลยนะเฟ้ยบอกแล้วไงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความลับสุดยอดหนวดขาวเนี่ยคือน่าจะไม่รู้เรื่องอะไรนะก็เลยถามไปว่ามีเรื่องอะไรกันหรอซึ่งซาโตชิเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าความรู้สึกช้าไปนะนิวเกต หน้าปลาบปลื้มขนาดนี้เนี่ยอย่าว่าแต่มีเมียเลยสงสัยจะมีลูกคลอดออกมาแล้วด้วยมั้งเนี่ยซึ่งพูดกันเนี่ยยังไม่ทันขาดคำเลยเสียงโรเจอร์เนี่ยก็แจ้นมาแต่หน้าร้านเลยนะครับว่าแช็กกี้เรามาหาแล้วนะจ๊ะนี่ฉันเองไงโรเจอร์และทางด้านกาบันเขาเลยได้บอกว่าแช็กกี้จังเรามาหาแล้วนะนี่ก็คือกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็มีคนแบบถ่ายรูปเอาไว้ใช่ป่ะหลังจากที่รู้ว่ากลุ่มโจรสลัดนี้มาซึ่งแช็กกี้ก็เลยบอกว่าอ้าวโรเจอร์เองหรอกเหรอซึ่งล็อกเนี่ยก็เลยมากันท่าเลยแล้วบอกว่าไอ้โรเจอร์ต้องให้บอกกันอีกกี่ครั้งกันฟ้าว่านี่เนี่ยมันเกาะของฉันนะเว้ยโรเจอร์เขาเลยได้เถียงกันไปว่าแต่นี่มันก็ร้านของแช็กกี้นะเว้ยล็อกลืมไปแล้วเหรอว่ามันมีกฎห้ามลูกค้าเนี่ยตีกันที่ร้านแห่งนี้หุบปากแล้วก็ไปเห่าที่อื่นเถอะล็อกไอ้เจ้าหัวเหม่งและหลังจากนั้นนะครับล็อกเองมันก็เลยบอกว่าตรงหน้าร้านเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นว่ามันมีแถวยาวเหยียดเลยไม่ใช่เหรอแล้วพวกแกเนี่ยเข้าร้านมาได้ยังไงมันห้ามทะเลาะกันนะเว้ยโรเจอร์เองก็บอกไหนแถวไม่เห็นมีแถวเลยดื่มกันดีกว่าพวกแกแล้วก็เราจะได้เห็นว่าคนที่อยู่หน้าร้านตะกี้โดนโรเจอร์ซัดหมอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมหนวดขาวก็เลยเดินหนีออกไปเขาเลยได้บอกว่าให้ตายสิไม่ถูกกับไอ้พวกขี้โวยวายอย่างไอ้เจ้าพวกนี้เลยจริงๆแช็กกี้เนี่ยเขาเลยได้บอกว่านิวเกตจ่ายเงินก่อนสิหนวดขาวเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเธอก็ไปคิดกับล็อกเอาเองสิและตานี้นะครับเราจะได้เห็นว่าแช็กกี้เนี่ยมาคุยกับโรเจอร์ว่าโรเจอร์โรเจอร์คุณเลเนี่ยอยู่ที่ไหนงั้นหรอโรเจอร์เองก็เลยได้บอกว่าอืมฉันเองเนี่ยก็จะพามาด้วยแหละนะแต่หมอนั่นเนี่ยบอกว่าไม่สบายนิดหน่อยก็เลยขอนอนอยู่ที่เรือนะทันใดนั้นนะครับกอริโอซ่าเนี่ยกระโดดกอดโรเจอร์แล้วบอกโรเจอร์นี่นาคิดถึงจังเลยนะวันนี้แหละให้ฉันเนี่ยขึ้นเรือซะดีๆเถอะนะโรเจอร์โรเจอร์เองก็เลยบอกว่ากอริโอซ่าอะไรของเธอเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ผู้หญิงที่หว่านเสน่ห์ไปทั่วแบบเธอเนี่ยฉันไม่ให้ขึ้นเรือหรอกนะกอริโอซ่าแต่ถ้าเป็นแช็กกี้เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะกอริโอซ่าเขาเลยได้บ่นไปว่าใช่อะสิใช้เกณฑ์อะไรเป็นการวัดยะโรเจอร์ซึ่งตัดมาที่แช็กกี้เนี่ยหน้าก็ดูเศร้าไปเลยนะครับแล้วก็ขอตัวไปเลยใช่ป่ะแต่ในขณะนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าแช็กกี้เนี่ยก็คือดูหน้าไม่ไหวแล้วจริงๆโรเจอร์เองเนี่ยก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยนิวเกตเนี่ยไม่อยู่หรอกเหรอฉันเนี่ยอยากดื่มกับไอ้หมอนั่นด้วยนะและต่อมาบิ๊กมัมก็เลยบอกว่าเขากลับไปแล้วนะและบิ๊กมัมก็เลยถามว่าและไอ้เจ้าบ้าเลลี่ทำไมไม่ยอมมากันฟะต่อมานะครับดูเหมือนว่าแช็กกี้เนี่ยจะเอาเหล้าบิงไปส่งให้เลลี่ใช่ไหมแต่ก็เป็นลมไปซะก่อนก็ได้มีคนเนี่ยตะโกนเรียกว่าท่านแช็กกี้ขอดูแลหน่อยทางด้านกอริโอซ่าเนี่ยเขาก็มากันท่าแล้วเขาบอกว่าหลีกไปเลยไอ้เจ้าพวกผู้ชายอย่ามาเข้าใกล้น้องสาวฉันนะหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นการอธิบายของเกาะโจรสลัดว่าด้วยเหตุผลที่ชาคุยาคุเป็นผู้กำหนดนะครับผู้ใดที่มาเยือนโดยมีร้านของชาคุยาคุหรือว่าบาร์แช็กกี้เป็นจุดหมายเนี่ยห้ามก่อการต่อสู้กันภายในเกาะเป็นเด็ดขาดเลยแล้วก็ด้วยเหตุผลนี้แม้เหล่าโจรสลัดยอดฝีมือจะมาจากไหนก็แล้วแต่แล้วมาเจอกันที่นี่เป็นบางครั้งบางคราวนะครับก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นศึกใหญ่ยกพวกตีกันอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่หากพอพวกเขาเนี่ยไปเจอกันกลางทะเลนะครับพวกเขาก็พร้อมที่จะระเบิดศึกใส่กันทุกเมื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือว่าโรเจอร์เองก็ดูไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันและกันสักเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ล็อกเนี่ย คือไม่ไว้หน้าโรเจอร์ที่ก็อดวัลเล่ที่ในตอนล่าสุดเนี่ยมันมีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าล็อกไปที่ก็อดวัลเล่ทำไมนะครับก็ตามไปดูกันได้ แล้วก็ตัดมาที่เอลบาฟนะครับจุดที่ตัดมาเนี่ยคือยมโลกใช่ไหมเราจะได้เห็นว่าโลกีเนี่ยคือเกาะต้นไม้อยู่แล้วดูเหมือนจะมีแรงลมพัดมาอย่างมากจนต้นไม้หักไปเลยสัตว์ป่าแถวนั้นเนี่ยคือวิ่งหนีกระจัดกระจายกันไปหมดฮัลลูดินก็อยู่ด้วยนะซึ่งมันเป็นการต่อสู้ระหว่างล็อกแล้วก็ฮาเรานะครับโดยที่ทั้งสองเนี่ยดูเหมือนจะสูสีกันใช่ไหมจนกระทั่งตัวของล็อกเองเนี่ยเขาด่าฮาเราไปเลยว่าโดนรัฐบาลโลกเนี่ยเป่าหูเข้าจนได้เลยนะฮาเราฮาเราเองเขาเลยได้บอกว่าข้าเองก็ลังเลอยู่นานนะล็อกว่าเป้าหมายนี้เนี่ยมันสำคัญจนถึงขั้นที่ข้าเนี่ยจะต้องฆ่าล้างสหายตัวเองไปหรือเปล่าล็อกเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าแต่สุดท้ายเนี่ยแกก็ยอมเชื่อฟังพวกมันอยู่ดีไม่ใช่เหรอว่าแกนี่มันโดนหลอกใช้ง่ายจังเลยนะเว้ยไอ้หน้าโง่ฮาเราและนี่เนี่ยมันก็คือคำตอบของพวกมันแล้วไม่ใช่งั้นเหรอพวกแกเผ่าพันธุ์คนยักษ์มันมีค่าแค่เป็นทหารให้กับพวกมันเท่านั้นเองพวกแกจะถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารแล้วก็จะถูกใช้งานเยี่ยงทาสเลยนะเว้ยฮาเราคิดให้ดีก่อนศักดิ์ศรีของนักรบอย่างพวกแกเนี่ยมันหายไปไหนแล้วแล้วเจตจำนงของแกล่ะฮาเราเอายังไงต่อซึ่งฮาเราเขาเลยได้บอกว่าอย่ามาพร่ำเหมือนกับตัวเองเนี่ยเข้าใจทุกอย่างสิล็อกประวัติศาสตร์แห่งการฆ่าฟันที่อ้างคำว่านักรบนั่นแหละคือโซ่ตรวนที่คอยล่ามขาไม่ให้เอลบาฟในเวลานี้เนี่ยก้าวไปสู่สันติภาพได้ยังไงล่ะและฮาเราเนี่ยก็ย้อนนึกถึงวันที่เขาไปช่วยเหล่าผู้คนที่โดนรัฐบาลโลกกลั่นแกล้งใช่ไหมก็มีคนบอกมาว่าฮาเราเรารู้นะว่าท่านเนี่ยเป็นคนดีมากแต่ในอดีตประเทศนี้เนี่ยเคยโดนเผ่าคนยักษ์เนี่ยโจมตีมาก่อนนะความหวาดกลัวที่ฝังลึกเนี่ยมันก็ไม่อาจที่จะลบหายไปได้ง่ายๆท่านคงจะเข้าใจนะขอโทษด้วยซึ่งฮาเราเองเนี่ยก็ยอมรับตรงนั้นได้ใช่ไหมและฮาเราเขาก็เลยได้บอกว่านี่ล็อกพวกเผ่ามังกรฟ้าจะเป็นมนุษย์ที่โง่เขลาขนาดไหนแต่พวกเขาเนี่ยก็มีอำนาจที่จะพาเอลบาฟเข้าสู่ประชาคมโลกได้นะเว้ยและล็อกเนี่ยเขาก็จับหัวแล้วเขาเลยได้บอกว่าพอกันทีไอ้คนขี้ขลาดอย่างแกเนี่ยการเจรจาของพวกเราเนี่ยจบลงแค่นี้ฉันจะไม่มาชวนแกเข้าร่วมกลุ่มอีกต่อไปแล้วฮาเราเองก็เลยบอกว่าข้าเนี่ยก็เป็นราชาอยู่ที่นี่จะให้เอาชีวิตประชาชนไปเดิมพันกับศึกที่ไม่มีวันชนะของพวกวายร้ายอย่างพวกเจ้าเนี่ยได้ยังไงกันล็อกและการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ระเบิดฮาคิกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโดยมีการเขียนไว้ว่าการต่อสู้จบลงโดยที่ไม่รู้ผลใช่ไหมมิตรภาพอันแปลกประหลาดนี้นะครับก็ได้ขาดสะบั้นลงที่นี่และทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้พบหน้ากันอีกนะครับแต่ในตอนหน้าได้พบกันนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในสปอยได้นะครับผมจนถึงกระทั่งในวันที่เกิดเหตุในวันนั้นนะครับนั่นคือวันแห่งโชคชะตาที่ก็อดวัลเล่แหละแล้วเราจะได้เห็นเด็กชายโลกิเนี่ยอ่านข่าวของล็อกอีกแล้วนะครับซึ่งก็มีอีด้ามาตามว่าโลกิคุงล็อกเขาจะไม่มาที่นี่อีกแล้วนะซึ่งโลกิเองก็เลยบอกว่าหนวกหูนะยายป้าแก่และอีด้าเขาเลยได้บอกว่างั้นก็ไปดื่มน้ำผลไม้ก่อนดีไหมจ้าโลกิเองก็เลยบอกว่าดื่มไปสิแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่สาว สิบเก้า ปีก่อนที่เวสต์บลูนะครับเกาะก็อดวัลเล่นั่นเองนะครับเราจะได้เห็นว่ามีคนพูดว่าลูกชายฝาแฝดซะด้วยนะแล้วก็พวกเหล่าคนบนเกาะเนี่ยเขาก็ต่างมาชมนะว่าน่ารักจังเลยนะผมสีแดงมาจากเธอนี่เองถ้าโตขึ้นมาแล้วเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดอย่างเธอเนี่ยก็คงจะดีนะแล้วก็มีคนนึงเนี่ยพูดมาว่าคุณพ่อไม่อยู่แบบนี้เนี่ยพวกเราจะต้องช่วยดูแลกันอีกแรงแล้วสินะซึ่งแม่ของแชงแล้วก็แชมล็อกเนี่ยเขาได้บอกว่าขอบคุณนะคะท่านลุงก็มีคนเนี่ยถามมาต่อว่าเอาแล้วตั้งชื่อว่าอะไรงั้นหรอก็ได้บอกว่าชื่อแชงแล้วก็แชมล็อกค่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็จบลงโดยการที่เราจะได้เห็นเด็กสองคนนี้ถือกำเนิดขึ้นมาในเวลานั้นนั่นครับนี่คือทั้งหมดในตอนนี้เลยนะส่วนในตอนหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าพีคกว่าในตอนนี้อีกนะครับแต่ก็ไปติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับมีตรงไหนตกหล่นพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันไปเว้ย